สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเรา Ton Narurat เองนะครับผมเป็นเจ้าของช่อง YouTube ช่องนี้ ซึ่งภายในวันนี้เราจะมาทำเอ่อรีวิว iPhone se สอง ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผม ก็ในคลิปนี้เราจะพูดถึงการใช้งานที่ผ่านมาที่เราได้ซื้อน้องเจ้า เอส อี สอง นี้มาใช้เป็นเครื่องหลักนะครับผม ก็เราใช้งานได้ประมาณสัก ห้า เดือนแล้ว ก็นี่จะเป็นรีวิวที่ได้มาจากประสบการณ์ตรงของผู้ที่ใช้งานโดยตรงเลยนะครับผม ขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่า iPhone se สอง เครื่องนี้นั้นเราซื้อเป็นมือสอง ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็สุขภาพแบตเตอรี่ของเรานั้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็วันนี้คือขออนุญาตถ่ายแบบนี้นะ เพราะว่าใช้กล้อง iPad อยู่ คือคลิปนี้เกิดจากความที่เรานั้นมีความรู้สึกว่าเออเนี่ยช่วงนี้มันปิดเทอมแล้ว แล้วเชื่อว่ามีเด็กหลายๆคนที่อยากจะได้โทรศัพท์ใหม่ ถ้าสมมุติมันมีเด็กบางคนที่กำลังเล็ง iPhone se สอง อยู่ เราก็เลยมาทำคลิปรีวิวในตรงนี้ให้นะครับผม โอเค ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่ช่วยประกอบการตัดสินใจในการตัดสินใจซื้อของเหล่าน้องๆ แล้วก็ทุกๆคนที่เล็งเจ้าน้อง เอส อี สอง สามารถดูคลิปนี้เป็นการประกอบตัดสินใจได้ในการซื้อภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผม หนึ่งเลยคือในส่วนของเรื่องราคาน้อง iPhone se สอง ตัวเนี้ย ตอนแรกอะเปิดตัวมาในราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยเริ่มต้นที่ความจุ หกสิบสี่ กิก น้องจะมีความจุทั้งหมด สาม ระดับให้เลือกครับ คือจะมี หกสิบสี่ กิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็จะมี สาม สีให้เลือกคือสี Product Red สีขาว แล้วก็สีดำครับผม โดยเครื่องที่ต้นได้มานั้น ต้นได้มาเป็นในราคา ห้าพันสามร้อย บาท ได้มาในความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็ได้เป็นสีดำนะครับผม หลายหลายคนก็คงจะถามว่า เฮ้ย ทำไมได้มาถูกจังเลย ห้าพันสามร้อย ห้าพันสองร้อย คือเราขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเราซื้อน้องตัวเนี้ยเป็นมือสอง ซึ่งเราซื้อผ่านทางแพลตฟอร์ม Facebook Marketing นะครับผม ก็เราเอาเจ้าน้องเครื่องเก่าคือ iPhone แปด นั้นไป turn เป็น iPhone se สอง เราก็โดนค่าเสียหายค่า turn ไปทั้งหมด ห้าพันสองร้อย บาทครับโดยรวมคือสำหรับเรานะ iPhone ตัวเนี้ยเหมาะกับคนที่อยากจะมี iPhone สักเครื่องเป็นของตัวเอง แต่ราคาไม่สูง เพราะว่าราคาในปัจจุบันตอนนี้ก็คือน้องสามารถที่จะเอื้อมถึงแล้วก็จับจองเป็นเจ้าของได้ บวกกับชิปที่น้องให้มาคือชิป เอ สิบสาม ซึ่งชิปตัวเนี้ยมันเป็นตัวเดียวที่อยู่ใน iPhone สิบเอ็ด เลยครับผม น้องราคาตอนนี้ลดมาอยู่ที่ราคาเริ่มต้นน้องอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาท หรือไม่ก็ หกพัน กว่าบาท ซึ่ง ห้าพัน หกพัน บาทเนี่ยคุณสามารถที่เป็นเจ้าของ iPhone คุณสามารถที่จะมี iPhone สักเครื่องหนึ่งได้แล้วนะครับผม มาถึงหัวข้อที่สองเลย หัวข้อที่สองก็คือด้านการใช้งานต่างๆทั้งโซเชียลมีเดียแล้วก็เกมนะครับผม เราขอบอกไว้ก่อนเลยว่าน้อง iPhone se สอง ตัวเนี้ยถามว่าด้าน speed ด้านความเร็วด้านการใช้งานน้องเป็นไงมั่งก็ขอบอกเลยว่าเร็วแรงทะลุมิติมากๆเลย เล่นโซเชียลมีเดียก็คือใช้งานได้ดีเลย ก็ยังใช้งานได้ดีปกติ นี่ TikTok นะครับ TikTok ก็คือยังใช้งานได้ลื่นๆปกติ นี่ เรื่องโซเชียลคือผ่านไปได้เลยครับ คือว่าน้องเป็นอะไรที่เล่นได้ลื่นเสถียรแล้วก็พูดได้คำเดียวว่าดีในปี สองพันยี่สิบสาม และคิดว่าน้องน่าจะได้ใช้ได้เรื่อยๆอ่ะจนกว่าน้องจะไม่สามารถอัปเดตได้เราถึงจะเปลี่ยน อย่างที่สองคือเรื่องการดู YouTube นะครับผมก็ดู YouTube เราว่ายังดูได้อยู่นะ ยังโอเคดี เรื่องลำโพงเป็นยังไงมั่ง ลำโพงน้องดังไหม ดัง ถามว่ามีมิติไหมก็ไม่ได้ไม่ได้แบบมีมิติขนาดนั้นนะ ส่วนเรื่องลำโพงเลยก็คือลำโพงน้องจะเป็นแบบสเตอริโอนะครับผม ก็จะมีลำโพงข้างบนก็คือลำโพงสนทนานี้ เวลาดูสื่อบันเทิงก็จะมีลำโพงตรงนี้ออก แล้วก็ลำโพงตรงตูดตรงนี้ครับผม ลำโพงตูดที่ออกจะเป็นข้างบนนะ ถ้าเกิดเป็นข้างล่างเนี่ยมันเป็นลำโพงหลอกนะครับผม ก็เรื่องการดู YouTube เรื่องการฟังเพลง แล้วก็โซเชียลมีเดียไทยต่างๆก็สบายใจได้ครับน้องยังอยู่รอดปลอดภัย เอส อี สอง สำหรับการเล่นเกมนะครับผม เราถือว่าบอกได้เลยว่าน้องลื่นมาก โดยเกมที่เราเล่นนั้นจะมีแค่ สอง เกมใหญ่ๆ ก็จะเป็น อาร์ วี กับ เอช โอ เค นะครับผม ก็เกม โมบ้า ทั้งคู่ ซึ่ง เอช โอ เค เนี่ยจะเป็นเกมต้นฉบับของ อาร์ วี ปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นอยู่นะครับผม อันนี้เป็นเซิร์ฟ อ่า บราซิล น้องเพิ่งเปิด เราก็เพิ่งจะมุดภูมิภาคไปโหลดอีกฝั่งหนึ่ง บอกเลยว่า หกสิบ เอฟ พี เอส เกาะเกาะแน่นๆ แบบไม่ต้องกังวลเรื่องเกมเลยครับ ถ้าเกิดจะซื้อมาเล่นนะ แต่ว่าคนกังวลเรื่องนึงก็คือเรื่องของความร้อนนะครับผม เพราะว่าเครื่องน้องค่อนข้างที่จะเล็ก มันไม่ได้เป็นเครื่องใหญ่ พอมันเล็กปุ๊บ เวลาร้อนมันก็จะแบบว่า พอมันร้อนอ่ะ มันไม่มีที่ให้ระบายเยอะขนาดนั้น มันก็เนี่ย เครื่องแค่เนี้ย ร้อนปุ๊บก็มันก็ร้อน แต่ถามว่าร้อนถึงขั้นที่แบบจับเล่นไม่ได้เลยไหม ก็ไม่ขนาดนั้น อันนี้น้องเป็นตัวต้นฉบับของ L'Oreal นะครับผม คือเราเป็นเมน L'Oreal นะครับ แล้วพอเรามาเล่น L'Oreal ต้นฉบับก็บอกได้เลยว่ามันมากพะยะค่ะ สำหรับเรื่องเกมเราถือว่าผ่านนะ ผ่านครับ เรื่องเกม หัวข้อแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม สำหรับเราเรื่องการใช้งานระหว่างวันถือว่าถ้าเกิดเล่นตลอดใช่เปล่าน้องอยู่ได้ไม่ครบวันแน่นอนเพราะว่าความจุแบตเตอรี่น้องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิแอมป์มั้งซึ่งมันน้อยมากๆแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดแบบเล่นแต่ก็ไม่ได้เล่นเยอะขนาดนั้นเล่นแล้วก็แบบไม่ได้เป็นคนติดโทรศัพท์อะบอกได้เลยว่ามันอยู่ได้ครบวันแน่นอนถ้าเกิดเล่นแค่พวกสื่อบันเทิงแบบโซเชียลมีเดียแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เล่นเกมด้วยเสพสื่อโซเชียลมีเดียด้วยก็พก power bank ไปถือว่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆ power bank พกไปก็ประมาณสักพก power bank ห้าพัน แอมป์ไปนะครับก็ถือว่าอยู่รอดได้เลยทั้งวันต้องทำใจเรื่องแบตเตอรี่แล้วก็เอ่อการพก power bank นะครับผมอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนแต่ก็นั่นแหละพก power bank ไปเพื่อความอุ่นใจนะครับผมเพราะว่าความจุน้องก็มีแค่เนี้ย มาต่อในเรื่องที่สามเลยคือเรื่องของขนาดเครื่องครับผมก็อันนี้จุดเด่นของน้องเลยก็คือ iPhone se สอง ขึ้นชื่อว่า เอส อี เอส อี คือไซส์เล็กก็คนที่ชอบเครื่องเล็กกระทัดรัดแล้วก็การพกพาบอกเลยว่าน้องตอบโจทย์แน่นอนครับซึ่งเราก็เป็นคนที่ชอบเครื่องเล็กๆประมาณนี้อยู่แล้วด้วยสะดวกสบายแล้วจับถืออะคือมันพอดีกับมือแล้วมันแบบมั่นคงครับแล้วคือมันดูสวยมันดูน่ารักมันดูตะเล็กปุ๊กปิ๊กอะคุณแบบชอบอะสำหรับคนที่ชอบเครื่องเล็กๆก็คือ love เลยครับเหตุผลที่แบบเล็งน้องมาเลยก็คือหนึ่งเลยคือเรื่องของขนาดครับผมคือมันเล็กมันเหมาะกับการอ่าพกพาแล้วก็หยิบขึ้นมาฟึบกดปั๊บคือแบบ มือเดียว ได้ทั้งหมดครอบคลุมทั้งหน้าจอครับผมเป็นข้อดีของน้องอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของขนาดที่เล็กกระทัดรัดแล้วก็พกพาง่ายแล้วก็จับถนัดมือครับอีกอย่างคือแบบอยากอยากจะแบบว่าดูเป็นคนแบบตัวเล็กน่ารักแบบถือโทรศัพท์เครื่องเล็กไงอะให้มันดูใหญ่ในแบบมือของเราอะคนที่แม่งใช้แบบโทรศัพท์ไซส์เล็กแล้วมันจับมือถืออะไซส์เล็กอะให้มันดูใหญ่อะมันดูแบบมันดูแบบเราเป็นคนที่แบบตาเล็กตาน้อยแบบเป็นคนที่แบบอะไรอะเป็นคนที่ดูแบบว่าตัวเล็กกว่าโทรศัพท์อีกอะ ข้อดีอย่างถัดมาของน้อง iPhone se สอง เลยก็คือเรื่องของงานวิดีโอแล้วก็เรื่องของกล้องนะครับผมสำหรับคนที่จะซื้อมาถ่าย vlog จะซื้อมาทำคลิปวิดีโอเธอควรซื้อเพราะว่ามันดีมากแกคือแบบเอาไปทำไฟล์วิดีโอไปแบบว่าเกลี่ยสีถ่ายวิดีโอคือแบบมันดีอะแล้วก็ bitrate วิดีโอ เอฟ พี เอส ก็คือแบบมันเสมอกันตลอดแล้วก็ในราคา ห้าหกพัน เนี่ยสำหรับมือสองเนี้ยวิดีโอเนี้ยใช้งานได้แบบเอาไปใช้งานได้จริงๆเลยแล้วแต่คนชอบงานวิดีโอด้วยว่าชอบฝั่งไหนระหว่าง Android กับ iOS ส่วนตัวเราก็คือชอบก็ก็ชอบ iOS ด้วยแล้วก็ Android Android เราให้ไปทาง Samsung เลยเพราะว่า Samsung กับ iPhone ก็คือแบบตีเรื่องวิดีโอได้เลยครับผมขึ้นชื่อว่า iPhone ก็คืองานวิดีโอคือดีมากๆเหมาะกับการเอามาแบบซื้อเริ่มต้นแบบเป็นกล้องตัวหนึ่งในการที่จะถ่ายคลิปทำ vlog ลงใน YouTube ได้เลยวางใจน้องได้เลยครับผม การบันทึกเสียงของน้อง เอส อี สอง คือเป็นบันทึกเสียงแบบสเตอริโอคือแบบว่าซ้ายขวาเข้าใจปะคือมันเก็บแยกแยกเสียงแบบซ้ายขวาตรงกลางได้ดีมากๆโหมด Portrait ขอพูดไว้ก่อนเลยว่าถ่ายได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังแต่น้องคือจะใช้โหมด Portrait ได้ก็ต่อเมื่อมีหน้าคนอยู่ในนั้นถ้าไม่มีหน้าคนก็คือจะถ่ายไม่ได้จะจับไม่ได้เลย ดีไซน์ตัวเครื่องก็คือมันก็คือ iPhone เจ็ด iPhone แปด ที่เอามา reuse เหมือนมันคือ iPhone แปด ที่โลโก้อะเปลี่ยนจากที่มันอยู่ข้างบนตรงเนี้ยมาอยู่ตรงกลางซึ่งสามารถที่จะใช้เคสของ iPhone เจ็ด iPhone แปด ได้เลยครับผมเพราะว่ามันคือตัวเดิมที่ชิปข้างในเปลี่ยนแล้วก็กล้องดีขึ้นมากๆเลยอันนี้คือเคส iPhone แปด ใส่คู่ด้วยกันได้ปุ่มทุกอย่างตรงหมดครับแล้วก็ยังเป็นรุ่นที่น้องยังเป็นรุ่นที่มีปุ่มโฮมไม่ใช้อยู่นะครับ โดยความตั้งใจแรกที่เราซื้อน้องมาใช้เลยก็คือ หนึ่ง ซื้อมันเพื่อที่จะใช้ในด้านของเรื่องวิดีโอแล้วก็ด้านกล้องอย่างเดียวเลย เราก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อน้องคนนี้ครับผม แล้วก็อยากจะให้แบบระบบการทำงานของเรามันเป็น system ของ iOS ทั้งหมดเลย เพื่อที่จะได้ง่ายแล้วก็สะดวกต่อการทำงานนะครับผม ก็เลยเลือกที่จะเป็น iPhone se2 นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลของเรา แล้วก็เรื่องของราคาด้วย คือมันเอื้อมถึงง่ายๆ เราก็เลยเลือกที่จะซื้อ iPhone se2 มาใช้งานครับผม คือลงทุนน้อยแต่เราได้อะไรกลับมาที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ก็อย่างที่กล่าวมาข้างต้น ถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่ชอบโทรศัพท์เครื่องเล็ก เป็นคนที่ใช้งานโซเชียลมีเดีย แล้วก็เป็นคนที่ใช้งานเรื่องกล้อง ชอบขนาดที่เล็กกระทัดรัด แล้วก็ราคาถูกแบบเราก็จับจองซื้อน้องได้เลย ก็เอาน้องไปใช้ได้เลย ซื้อน้องไปได้เลยครับ โอเคครับ มาถึงหัวข้อของเรื่องในส่วนที่เราแบบว่าตะหงุดตะหงิดใจบ้าง แล้วก็ไม่โอเคกับน้องมั่งนะ จุดแรกเลยคือเรื่องของขนาดหน้าจอครับ ถ้าใช้งานไปยาวๆแบบนานๆ ก็อาจจะมีอาการที่เขาเรียกว่าอึดอัดกันบ้าง แล้วก็เวลาเล่นเกมอ่ะมันไม่เต็มตาแล้วมันจะต้องเพ่งเว้ย เข้าใจปะ คือด้วยขนาดหน้าจอที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วอ่ะ มันอาจจะต้องเพ่งแล้วก็ปวดตากว่าปกติหน่อย แล้วก็ถ้านิ้วใครใหญ่แล้วแบบชนๆเบียดๆเนี่ยบางทีก็อาจจะมีอาการกดลั่นแบบเวลาเล่นเราก็จะเล่นอย่างนี้ใช่ปะล่ะ เราก็จับอย่างนี้ เนี่ย เห็นปะ อ่า เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อึช อึช ก็ปุ่มก็จะเบียดเบียดมั่ง เพราะงั้นเวลาเล่นก็จะต้องมีการเพ่งเล็ง แล้วก็ใช้ความชำนาญ แล้วก็ใช้ความเคยชินกับน้องหน่อยนะครับ นี่คือข้อเสียอย่างแรกที่ไม่ค่อยโอเคกับน้องเลยก็คือเรื่องหน้าจอเล็กเกินไปในการที่จะเล่นเกม แล้วก็แล้วก็แบบเสพสื่อโซเชียลมีเดีย บางครั้งเราก็แบบว่าเล่นๆ แล้วก็แบบทำไมหน้าจอกูมันไม่ขยายใหญ่มั่ง แล้วมันก็แออัดอึดอัดอะ เข้าใจปะ จนมันมีความคิดบางความคิดที่เรารู้สึกว่าอยากจะเอา se สอง เนี่ยไปแลกเป็น iPhone X เพื่อที่จะให้หน้าจอมันเต็มตา เออ ใช้ๆไปนานๆก็อาจจะมีอึดอัดบ้าง แต่ถ้าเกิดเราทำความเข้าใจแล้วก็พอใจในสิ่งที่เรามีมันก็จะ โอเค กูยังทนฝืนที่จะใช้มึงไปต่อได้จนกว่ามึงจะพังนะครับ อึดอัดนิดนึงเลยก็คือเรื่องของความร้อนของตัวน้องที่ค่อนข้างที่จะร้อน ร้อนแบบร้อนเวอร์อะ คือถ้าเกิดคุณเป็นคนใช้อ่ะ คุณจะเข้าใจว่ามันจะเป็นร้อนยังไง แต่มันไม่ใช่ร้อนที่แบบว่าถึงขั้นแบบเชี่ยเล่นไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย แต่มันร้อน มันร้อนแบบน่ารำคาญอะ เข้าใจปะ
ในคลิปเราลืมบอกไปเลยว่าเออเจ้าน้อง se สอง นั้นน้องมาพร้อมกับกล้องเลนส์เดี่ยวนะครับผม โดยกล้องที่มากับน้องนั้นเป็นกล้อง วาย ธรรมดา ซึ่งพอน้องมาเพียงแค่เลนส์เดียวนั้นทำให้มันไม่มีมุมมองในการถ่ายภาพที่หลายมุมมองครับ น้องไม่มีเลนส์ซูม น้องไม่มีเลนส์ ultra wide หรือ macro ครับผม ก็ไม่ได้ภาพหลายมุม ถ้าสำหรับคนที่ชอบแบบถ่ายภาพมุมกว้าง ultra wide หรือแบบว่าเวลาจะซูมถ่ายดูข้างนอกอะไรประมาณนี้ก็คือต้องทำใจครับผม แต่ว่าจะมีโหมดพาโนรามามาแทนที่ พอใช้แทนที่ได้ผม ซึ่งทางต้นก็เวลาอยากถ่ายภาพอะไรที่มันเป็นมุมกว้างเยอะ ต้นก็จะใช้พาโนรามาในการที่จะถ่ายแล้วก็ค่อยๆเลื่อนตัวโทรศัพท์ออกไป ซึ่งมันก็จะได้ภาพที่เป็นมุมวายเหมือนกันเพียงแค่ว่าวิธีนี้คุณจะต้องมือนิ่งมากๆในการค่อยๆขยับโทรศัพท์ไป แล้วก็ในเรื่องของการซูม เจ้า เอส อี สอง จะเป็นซูมดิจิตอลซึ่งพูดได้เลยว่าก็อาจจะไม่คมชัดเท่ากับพวกโทรศัพท์ที่มีเลนส์ซูมนะครับผม อีกเรื่องเลยคือเจ้าน้อง เอส อี สอง นั้นน้องไม่มีโหมดในการถ่ายตอนกลางคืนครับผมก็เสียใจด้วยครับผมที่น้องไม่มีการถ่ายกลางคืน แต่ว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่พิเศษมากเลยคือ ถ้าเกิดเราเอาเจ้าน้อง เอส อี สอง นั้นเอากล้องของน้องนั้นไปจ่ออยู่ในระยะที่มันโฟกัสได้พอดีจ่อใกล้ๆกับสิ่งของอะไรก็ได้ แล้วให้มันอยู่ในระยะโฟกัสบอกเลยครับว่ามันก็พอที่จะเป็นเลนส์ macro ได้ภายในตัวด้วยครับผม แต่ว่าต้องจ่อให้มันโฟกัสให้มันไกลใกล้ได้พอดีในการโฟกัสของมันนะ
ส่วนตัวเราตลอดระยะเวลา ห้า เดือนที่ใช้น้องมาคือประทับใจน้องในด้านของเรื่องงานวิดีโอมากๆเลยครับ แบบประทับใจมากๆ ในเรทราคา ห้าพัน หกพัน ที่เราจ่ายไปเราได้กลับคืนมาเป็นงานวิดีโอที่ดีมากๆ เพราะงั้นก็สำหรับสายงานวิดีโอก็สามารถที่จะเก็บน้องไว้เป็นทางเลือกที่จะซื้อได้นะ ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ทั้งหมดแล้วก็ความรู้สึกของเราตลอดระยะเวลา ห้า เดือนที่เราได้ใช้น้อง เอส อี สอง เป็นเครื่องหลัก แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ใช้น้องต่อไปเรื่อยๆครับก็สามารถที่จะเก็บคลิปนี้เป็นคลิปในการประกอบการตัดสินใจในการซื้อเจ้า เอส อี สอง ได้นะครับผม เราจะไปแล้วแหละ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย มาทำรีวิวให้แล้ว เผื่อบางคนอยากเห็นเรารีวิว ในอนาคตก็อาจจะมีคลิปที่รีวิวละเอียดกว่านี้ หรือว่าคอนเทนต์สำหรับน้องเฉพาะครับผมก็จริง วันนี้เอาไปแค่นี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย